ไปนี่เหรอ บรรยากาศในตัวเมืองขวาวสินรินทร์เพื่อนขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์เนาะ ก็จะมีห้างประมาณ สองสาม ห้าง ไม่ใช่ห้างเนาะ เป็นร้านสะดวกซื้อเพื่อน เล็กๆเนาะ เป็นเมืองเล็กๆ เป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดสุรินทร์เรา คนเยอะเนาะเพื่อนช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะ คนมาหาซื้ออะไรกินเนาะ ช่วงเย็น ตอนนี้สามโมงกว่าแล้ว นี่หลบแดดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนาะ เดี๋ยวดูกล้องข้างหลัง ดูกล้องหลังก็จะเห็นร้านสะดวกซื้อ นี่เพื่อน อันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านสะดวกซื้ออีกร้านหนึ่ง โอ้ยเมื่อยหลัง <laughs> นั่งนานเมื่อยหลัง เดี๋ยวยืนนิดนึง วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ร้านขายมอเตอร์ไซค์ปิดเนาะเพื่อน ร้านมอเตอร์ไซค์ปิด มีร้านขายมอเตอร์ไซค์อยู่หนึ่งร้าน ร้านสะดวกซื้อสามร้าน เฉพาะร้านดังที่ร้านที่ดังๆนิดหนึ่งเนาะ มีอยู่สามร้าน <laughs> อืม คนเยอะเพื่อน คนเยอะจริงๆเนาะ วันเสาร์อาทิตย์เนาะ คนจะมาหาซื้อของกินเนาะ วันหยุด วันนี้เป็นร้านขายลูกชิ้นขายส้มตำ ร้านเออ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ร้านรถเข็นเนาะ พ่วงรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเลยเนาะ ขายส้มตำด้วย ลูกชิ้นด้วย แล้วก็ ขาย อะไรอีกเนาะ หลายอย่าง ขายได้หลายอย่างเนาะ พ่วงข้างนี่ อืม
ต้องกดตังค์ให้ยายไหนยายกดไม่เป็นลูก
กดตังค์ให้ยายหน่อย
ยายกดไม่เป็น
ร้านขายรางวัลก็จะมีอยู่หน้าร้าน สะดวกซื้อเนาะ นี่เพื่อน เพื่อนๆจะมาก็ซื้อรางวัลก็
อ่าได้ครับ
ซื้อ หน้าเซเว่นมีหนึ่งร้าน หน้าบิ๊กซีเล็กๆนี่หนึ่งร้านอีก ขายรางวัลเนาะ
พันห้าลูก
เออ
อะไรนะ
ของตาตรงไหน
อะไรนะ
เมื่อของตาจะไหน
นั่นแหละ
นี่ของเนี่ย
มาดูจำนวนเงิน
เนี่ย
อืม ข้างบนอะไรนั่นสองสองสองนั่นเลย
เนี่ย
อืม นั่นแหละ
อะไร
ขอบคุณค่ะอายุมั่นขวัญยืนนะ
มีไม่คนรู้สึก
ไม่กด
ได้แล้วครับ
ไม่กดโอดกดโอดออกมา
ขอบคุณนะครับ
อันนี้เป็นบัตรของอะไร ของไทยพาณิชย์บอก
เราก็สอนเขา
ของธกสบอก
ใช่ครับ
เอาทำไมไม่กดตู้ธกส
โอเคอันนั้นเลยมีตังค่ะ
รสชาติ
เหลือเท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ทักทายครับ ช่องนี้ใช่ไหมครับทำช่องไหมเนาะนี่ช่องนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะแต่ผม เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เนาะคนละหนึ่งไลค์ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อน <laughs> ถ้าชอบก็ต้องไปเนาะ เพื่อนๆที่เข้ามาหลายคนบางที บางทีเข้ามาแอบดูเฉยๆเขาไม่ได้ชอบเนาะเขาก็เลยไม่กดไลค์ <laughs> เออเขาก็ไม่กดไลค์เนาะเขาไม่ชอบเนาะ ถ้าเขาชอบเขาก็จะกดไลค์ให้เรา เพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆอยากรู้ว่าคนที่มาดูเราเขาชอบเราหรือเปล่า เพื่อนๆก็ดูที่ยอดไลค์ว่าเขากดไลค์เยอะไหม <laughs> เป็นตัววัดอย่างดี ถ้าเขาเกลียดเราเขาจะไม่กดไลค์ให้เรา <laughs> ไม่ใช่เห็นตัวเห็นคนดูเยอะๆแล้วดีใจ ไม่ชอบก็มาดูได้เหมือนกันเพื่อน <laughs> <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณพี่ผัดไทย <laughs> ขอบคุณพี่ผัดไทย <laughs> คุณอัน อ๋อ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่ออ้นหรืออั้นเนาะลืมหรืออันเนาะจำอ่านไม่ อันเนาะอ๋อ อืม <laughs> บางทีเพื่อนบางทีคนมาดูเราเยอะ อืมบางทีบางทีเขาไม่ชอบเราแต่เขาอยากมาแอบดูเราก็มีเนาะ <laughs> แต่ช่องของผมมีคนมาดูน้อยแต่ว่าอืมคนชอบทั้งหมด <laughs> เข้าข้างเจ้าของ <laughs> ขอบคุณพี่ผัดไทยเด้ออืมขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนแหละเนาะอืมบางทีผมอ่านไม่ออกบ้างก็ขออภัยเนาะเป็นคนเรียนน้อยมากเลยบางทีผมไปบ้านอื่นผมอาจจะไม่ได้กดไลค์เหมือนกัน <laughs> อืมเพราะว่าลืมเนาะลืมง่ายเพื่อนเป็นคนลืมง่ายอันนี้เป็นอำเภอขวาวศรีนรินทร์เนาะจังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นเมืองเล็กๆเนาะแต่ว่ามีร้านขายมีร้านสะดวกซื้อมีอยู่หลายร้านอยู่ประมาณสองสามร้านอย่างน้อยร้านที่ดังๆนิดหนึ่งร้านขายมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้านก็วันนี้วันอาทิตย์ก็ปิดไปเนาะวันนี้มาตลาดนัดเพื่อนก็จะมีตลาดถนนคนเดินเนาะช่วงวันอาทิตย์ช่วงเย็นเนาะแถวอำเภอขวาวศรีนรินทร์จะมีวันอาทิตย์ช่วงเย็นอยู่ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งทิศตะวันตกของอำเภอขวาวศรีนรินทร์ถ้ามาจากตัวเมืองมาถึงป้อมตำรวจป้อมตำรวจขวาวศรีนรินทร์อยู่ถนนตรงติดกับถนนหมายเลขสองหนึ่งสี่เส้นสุรินทร์จอมพระเนาะถ้ามาถึงตรงป้อมตำรวจขวาวก็เลี้ยวขวามาทางทิศตะวันออกก็จะมาถึงอำเภอขวาวศรีนรินทร์เนาะแต่ไม่มีด่านเดินเพื่อน <laughs> ต้องบอกก่อน <laughs> ไม่ได้ตั้งด่าน <laughs> ถ้าเขาจะตั้งจริงๆเพื่อนๆหลบไปทางทุ่งนาก็ยังเจอ <laughs> เพราะเขารู้ว่าคนจะหลบเขาก็เลยไปตั้งไอ้ทุ่งนาด้วย <laughs> หยอกเล่นเฉยๆ <laughs> อ๋อ ส่วนมากผมก็จะมาซื้อน้ำแถวนี้เนาะ มาหาซื้อน้ำดื่ม นี่น้ำเย็นๆนั่งก่อน รถอะไรเนาะนี่ เอา โฆษณามอเตอร์ไซค์บอกเอา ทำป้ายโฆษณาร้านอ๋อ จะปิดร้านนะ พี่ยุวดี โสภนา ทักทายครับ อันนี้ขี่มินิวิขี่เล็กๆเนาะ ฝั่งทางนู้นเพื่อนฝั่งทางทิศเหนือของถนนเนาะถ้ามาจากทิศตะวันตกอยู่ทางซ้ายมือ อำเภอนี้ก็จะอยู่ห่างมาจากถนนใหญ่เนาะ จากถนนสี่เลนลงมาทางทิศตะวันออก หลายกิโลเหมือนกันนะเพื่อน อำเภอขวาวศรีนครินทร์ถ้าตรงไปทางตะวันออกจะไปถึงอำเภอศรีขอเนาะ ป้าดาบ้านทุ่งสวัสดีครับวิถีคนสุรินทร์จากป้าดาบ้านทุ่ง ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเอ ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ชัดเนาะช่วงนี้โทรศัพท์มัน ผมซื้อมาเครื่องละสองพัน <laughs> มันก็เลยไม่ชัดเพื่อน มันมืดๆเนาะจะเป็นภาพดำๆเวลาผมถ่ายเสร็จผมก็ต้องไปปรับแสงอีก ให้ภาพสว่างเนาะ ผมต้องใช้เวลาเยอะมากทุกวันนี้เพราะว่า มันถ่ายแล้วใช้ไม่ได้เนาะ ถ่ายแล้วใช้ไม่ได้มืดหมดเลย ผมต้องไปปรับแสงให้สว่างใหม่อะไรใหม่หมดเลยเสียงก็ไม่ได้ยิน <laughs> ก็เลยได้วันละคลิปบ้าง บางทีก็คลิปจะสั้นนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเนาะ ไม่เหมือนโทรศัพท์ ทั่วไปเนาะ <laughs> ต้องใช้เวลาตัดนานมากต้องปรับแสงอีกอะไรอีก บางคนเขาถ่ายแล้วเขาตัดเอเขาใช้ได้เลยเนาะ เพราะว่าของเขาชัด <laughs> ของผมนี่ไปถ้าไปถ่าย แสงเยอะก็ไม่ได้ แดดร้อนก็ไม่ได้อากาศ ฟ้าครึ้มนิดหนึ่งก็ไม่ได้มองไม่เห็น <laughs> ถ่ายไกลก็ไม่ได้เพื่อนถ่ายได้ประมาณ ประมาณสิบเมตร ยี่สิบเมตรนี่ไกลที่ไกลสุดก็ยี่สิบเมตร <laughs> อืม เกินนั้นมองไม่เห็น <laughs> อืม อืม อันนี้อยู่ใกล้ๆเนาะยืนอยู่ใกล้ๆ อันนี้ผมไลฟ์สดผมใช้เดือนละสองร้อย <laughs> เน็ตเดือนละสองร้อย แต่ถ้าเป็น Wi-Fi บ้านเน็ตบ้านผมจะใช้เดือนละห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเลยไม่ได้ใช้แพงเนาะ อืม ก็อยู่ที่เน็ตด้วยใช่ครับ เวลามีงานกลางแจ้งจะถ่ายยากนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า มันถ่ายทุกเอทุกเอ เวลาช่วงดีๆเนาะเราจะถ่ายก็มองไม่เห็นบางทีแดดร้อน เวลารถแห่อะไรอย่างงี้เนาะมองไม่เห็นเลย <laughs> ต้องไป ไปทำใหม่หมดเลย เวลาถ่ายเสร็จ ของป้าพังไปแล้วหนึ่ง <laughs> อ๋อ ของผมก็ มันพังไปแล้วสองเนาะ เพราะว่าผมซื้อแต่เครื่องมือสองมา ผมซื้อแต่เครื่องมือสอง มือสองก็ไม่ใช่แบบยี่ห้อดังเนาะเป็นยี่ห้อของจีน <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้สนับสนุนเรื่องเพื่อนแต่ว่า แต่ว่ามันมีงบเท่านั้นก็เลย ก็เลยต้องซื้อ จริงๆอยากซื้อของไทยนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ไม่พอ <laughs> อืม เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งได้ประมาณสิบกว่าเหรียญ <laughs> จะพอ <laughs> สี่เดือน บางทีสี่เดือนยังไม่ได้เพื่อนบางทีเนาะอืมใช้เวลานานมาก บางทีเราใช้เราเดินทางมานี่เราเติมน้ำมันเนาะทุกวัน <laughs> ใครจะเดินมาได้เนาะอืมอืม มาตั้งยี่สิบกิโลบางทีสิบโลเนาะต้องเติมเนาะ อืม เดี๋ยวถ้าผมถ่ายใกล้บ้านถ่ายรอบๆบ้านก็เหมือนเดิมเพื่อนมีทุ่งนา เมื่อเช้าก็ไปหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเสร็จ จ้างเขาให้หว่านให้เนาะเจ้าของหว่านไม่เป็น จ้างบ้านใกล้ๆกันเนาะญาติพี่น้องให้หว่านให้หว่านปุ๋ยเนาะ ผมหว่านเพื่อนหว่านไปจะจะสวยแบบบางจุดบางจุดก็ไม่ตกไม่ถูก <laughs> หว่านไม่ทั่ว <laughs> อ๋อ ป้าดาวว่าถอยใหม่แล้ว เอ หก เอ ห้าหก แพงสุดๆอ๋อครับ มันหยุดแพงก็บางที บางทีเราเลือกเครื่องไม่ถูกเพื่อน อืม ยี่ห้อเดียวกันบางทีแต่ว่ามัน มันถ่ายไม่ชัดก็มี <laughs> อืม แล้วแต่เราดวงดีถ้าเราเลือกเครื่องเครื่องไหนชัดก็ชัดไป อืม ถ่ายใกล้บ้านก็ไม่มีอะไรเนาะมีแต่วัดกับทุ่งนา <laughs> ก็เลยต้องเดินทางมานิดนึง ว่าจะถ่ายให้ดูวัดก็ถ่ายแล้วเมื่อวาน <laughs> เหลือแต่หลวงพ่อยังไม่ได้ถ่าย <laughs> วัดถ่ายแล้ว <laughs> ขอบคุณป้าดาบ้านทุ่งเนาะขอบคุณพี่ผัดไทย ในสวิต ขอบคุณหลายคนแหละเนาะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ ใครชอบต้องกดไลค์เนาะ <laughs> อย่าแอบดู อากาศร้อนนะวันนี้ผมออกไปข้างนอกไม่ได้เลยยืนอยู่ในร่มแล้วตรงนี้ สิบแปดนาที <laughs> โอ้ยรถตำรวจ ลงไปแล้ว ตำรวจขวาว <laughs> ไปเลยไปเลย <laughs> อย่ามาใกล้ผม <laughs> ผมอยู่คนละฝั่ง <laughs> จะเลียนแบบนายกบ่อยู่คนละฝั่ง <laughs> เมื่อกี้รถตำรวจผ่านไปแล้ว อย่ามาใกล้ผมเด้ออยู่คนละฝั่งเด้อตำรวจกับผมอยู่คนละฝั่งกัน <laughs> โอ้ เดี๋ยวฝนมา อ่า อ๋อไปเกี่ยวหญ้าบ่เกี่ยวไฟ <laughs> ผมกับตำรวจอยู่คนละฝั่งเด้อไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกัน <laughs> พูดพูดอย่างนี้พูดได้อยู่ผมไม่ได้เป็นนายกเนาะผมเป็นชาวบ้าน <laughs> โอ้พูดถึงนายกแล้วคนหายหมดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนขอบคุณพี่ผัดไทยเด้อขอบคุณพี่ผัดไทยขอบคุณ ป้าดาบ้านทุ่งป้าดาไปเกี่ยวหญ้าแล้ว ขอบคุณทุกคนเนาะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเด้อขอขออภัยเด้อ อยู่ฝั่งเดียวกันเด้อ <laughs> บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ กลัว โอ้ผมกลัวแหละเนาะ ตำรวจมีแต่คนตัวใหญ่ๆ <laughs> บ๊ายบายครับ